ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดบ้านวิชาการวิทยาลัยเทคนิคระยอง
หัวใจในการจัดการศึกษาของอาชีวศึกษา วันนี้นับเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่วิทยาลัยเทคนิคระยองได้รับเกียรติจากสื่อมวลชนนักเรียน
โอเคเราขึ้นตรงที่สองที่เจ็ดเนาะ อ่าเอาคนที่แปดคนที่แปดอยู่ด้านหลัง ด้วยนะคะที่ช่วยดูแลด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลายังเหลือสามารถพาน้องๆชม
แล้วก็ทำตามขั้นตอนการวัดการการระบายต่างๆ แล้วแต่ว่าในจำนวนนั้นอะเราได้ชิ้นงานแบบไหน แล้วแต่ว่าจะได้ค้อนจะได้แคปหรือว่าจะได้อะไร
มาใหม่ของประเทศไทยเลยแบบประเทศไทยแบบเป็นคนสร้างมาเลยครับผมอ่าลองเล่นได้นะครับที่ Google ที่แรกคอลองให้เล่นอยู่นะครับอ่า ตัวทิชชู่นะครับผมซึ่ง จะกำหนดเป็นตัวทิชชู่ดีทิชชู่เสียอ่ะมาลองกันเลย
ก็จะมีหมายเลขกำกับอยู่นะคะแต่เรา
น้อยแบบนี้นะคะทางในสถาบันค่ะได้จัดเตรียมน้ำหวานอร่อยๆนะคะที่จะมามอบให้กับท่านคณะผู้บริหารด้วยเพราะวันนี้เนี่ยก็จะมีช่างภาพมาเก็บภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ท่านได้ นั่งพักผ่อนสบายๆ
แล้วไถออกมาครับ แม่
ระหว่างสองทีมนี้ฮะ
เชิงหนามากนะครับสำหรับสองทีมนี้ โอ้แล้วเพนเข้ามาไถออกครับโอ้ล้างออกมาเพนเข้ามาเรียบร้อย